ท่านครับ แล้วข้อมูลที่ออฟต้องการวันนั้นมันคืออะไรเหรอครับ
สิ่งที่ออฟต้องการวันนั้นเหรอ เองอยากรู้ใช่ไหม แต่เรื่องเนี้ยต้องเก็บเป็นความลับนะ
ได้ครับ ผมจะเก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยครับ
โอเค เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง
ดีครับเสี่ย ดีครับเสี่ย เสี่ยเรียกผมมา มีงานอะไร
ข้ามีงานชิ้นหนึ่งที่ต้องการให้เองช่วย
งานหยังครับ ต้องการด่วนบ่ครับ
เป็นงานหลอกลวงชาวบ้าน เป็นงานคอลเซ็นเตอร์ รายชื่ออยู่นี่
นี่เหรอครับเสี่ย
ในนั้นเป็นรายชื่อและเบอร์ของชาวบ้าน เองต้องทำให้ได้ เองรู้ใช่ไหม เองต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
ฮู้ครับเสี่ย
ส่วนแบ่งของเรา 30-70 โอเคนะ
ได้ครับเสี่ย ผมพอรู้จักแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ครับ
โอเค ดีมาก จัดการให้ไวที่สุด
ครับผม
เดี๋ยวเสี่ยจะโอนเงินล่วงหน้า 20% ก่อนแล้วกัน งานเนี้ยเป็นงานที่สำคัญมาก อย่าให้ใครรู้ เก็บเป็นความลับ ไม่งั้นเราสองคนจะซวยเอา
ครับเสี่ย
เข้าใจแล้วใช่ไหม ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ เข้าใจแล้วครับเสี่ย
เพราะฉะนั้น งานนี้เราก็ต้องเก็บเป็นความลับ โอเคนะ
ได้ครับเสี่ย ไว้ใจผมได้เลย
โอเค ตามนั้น